สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ หมอไวท์เคาะแล้วราศีคู่พารวยมีโชคการเงินตั้งแต่ต้นปี หมอไว้หมอดูโอป้า ดูดวงวันนี้ เผยราศีคู่พารวยมีโชคทางการเงิน ตั้งแต่ต้นปีได้คู่อุปถัมภ์มีรายได้พิเศษ ดวงดีพาโชค โดยนักพยากรณ์ชื่อดังหมอไว้เปิดดวง หรือหมอดูโอป้า ได้ทำนายดวงครึ่งหลังเดือนมกราคม ผ่านทางเพจ Facebook ไว้ จุลภพมีหนึ่งราศีมีโชคทางการเงิน ตั้งแต่ต้นปีคู่พารวยได้คู่อุปถัมภ์มีรายได้พิเศษ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งมีดังนี้ สำหรับหนึ่งราศีมีโชคทางการเงิน ตั้งแต่ต้นปีคู่พารวย ได้คู่อุปถัมภ์มีรายได้พิเศษ มีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาเรื่อยๆ ได้แก่ราศีมังกร ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์ร่วมเสาร์มีโชคเรื่องเงินรายจ่ายเพียบ ดวงการเงิน การเงินผันผวนเงินเข้าไวออกไว รายจ่ายพบปะเข้าสังคมมากขึ้น ดาวประจำตัวเดินหน้ามีช่องทางหลัก ดวงการงาน มีรายได้เพียบมีโอกาสใหม่เข้ามาเรื่อยๆ กำลังเล็งหาโอกาสดีๆ สร้างความมั่นคง กลางปีการงานรุ่งโรจน์อริแรง ดวงความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคู่ทางไกลต่างถิ่น คู่พารวยได้คู่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่ผลักดัน ดวงโชคลาภ มีโชคทางการเงินตั้งแต่ต้นปี ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ